อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
กรณีที่เราเป็นปีชงอะค่ะอาจารย์ถ้าไปงานต่างๆจะได้ไหมคะเช่นงานศพอะค่ะ
คือเวลา มีงานเนี่ยก็มันก็ มีไปกันหลายคน
ค่ะ
เพราะงั้นเมื่อมีการไปกันหลายคน บางคนก็เกิดปีนู้นปีนี้ปีอะไร
ค่ะ
ปีต่างๆเยอะแยะ
ค่ะ
บางทีอาจจะ ครบ12 ปีก็ได้ แต่ครบไม่ครบไม่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอมีหลายคนแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
เหมือนกับเป็นกำลังกลุ่มแล้ว
ค่ะ
เพราะงั้นคำเป็นกำลังกลุ่มเนี่ยจะไม่กลัวชงแล้ว
อืมดังนั้นทุกงานก็ไม่ต้องกลัวชงแล้วนะคะอาจารย์
ไม่ต้องกลัว
รวมทั้งงานที่เราไปไหว้ตามเทศกาลต่างๆตัวเชงเม้งหรือว่าอะไร
ก็ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
ค่ะ
แต่ที่มันเป็นอะไรเพราะเราไปกลัว พอไปกลัวปั๊บเนี่ย
อ๋อ
จิตมันตกอ่ะ
ค่ะ
พอไปเจออะไรปั๊บก็ตกใจ
ค่ะ
พอตกใจปั๊บเนี่ยสิ่งแวดล้อมภายนอกเนี่ย มันจะแทรกเข้า ในร่างกายเราละ
ค่ะ แล้วถ้าสมมติกรณีที่คนที่เขาขี้ตกใจนะคะอาจารย์
ครับ
เขาควรจะเหมือนกับมีช่วยอะไรป้องกันได้ไหมคะเช่นใบทับทิมมาไว้กับตัวหรือว่าอะไรไหมคะ
คือ ตามประเพณีเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะ ไปงานอะไรมาก็ได้
ค่ะ
เขาจะเอาดอกไม้7อย่าง
ค่ะ
ไว้ในอ่างน้ำ แล้วเวลามาเนี่ยก็ ใช้การทับทูม จุ่มแล้วมาพรม เพื่อที่จะ
อ๋อ
เจออะไรมีอะไรเป็นอะไรก็จะได้คลี่คลาย
ค่ะ อืม
แต่การพรมตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็ทำให้กำลังใจดีขึ้น
ค่ะ
ว่าพอเราได้จุ่มแล้วมาพรมแล้วเนี่ย
ค่ะ
อะไรทั้งหมดถ้ามีมันก็จะออกจากตัวเราไปแล้ว อันนี้เหมือนกับเป็นกำลังใจอย่างหนึ่ง
อืม อ๋อ โอเคขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับ